สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มบ้านนานะครับผมผมมากางมองเอาปลาซิวกับลุงจะได้ปลาตัวใหญ่เว้ย เดี๋ยวสิผมได้ เดี๋ยวไปเอาไม้เต็มคู่ให้ดู
<laughs> โหลดเต็ม
ร้านไปไหน
เออ โอ้ไล่ปลา
หากินแบบบ้านๆเด้อ
ไหน
โอ้ยร้อน
ไหนตักปลาช่อนขึ้นมาดูดู
โอ้ หายาก มีแต่ปลาซิว
อ่ะ ไม่ใช่เหรอ อี
อืม ไป โอ้ยนั่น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 
ปลาเลย
นั่นนั่น
เอ๊ะมันติดอะไรน่ะลุง
นั่น นั่น
มันติดอะไร
มันติดอะไร
ไม่คือติดเบ็ด
ไม่ใช่ดอกเดี๋ยวมันลงไปตัก
อยู่ตรงนั้นแหละ
ตักเลย
ยก
ยกจะ
ยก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 
โอ้
ลุดแล้ว
ปลาหายเว้ย
ปลาขาวหน่อยปลาขาวหรือปลาอะไรนี่
เอาใหม่ขึ้นไปนะ ไอเอ็มเออมันมันเป็นอะไรเมื่อกี้นี่
จากไปติดใหม่ด้วย
ไหนนี่ ปลาติดใหม่
โอ้ปลาติดใหม่ นี่เดี๋ยวตามเมื่อกี้เดี๋ยวบุ
เรื่องข่าวฝนจะมาเก็บมัน
โอ้นั่น โอ้โหหลวงมันจะเห็นตัวใหญ่
นี่นี่ตักตัวนี้ดิ นี่
ฝนตก
คือข่าว
ๆตั้นนี่เดี๋ยว
เออตัวบึ๊ดทำไมไม่กินที่นี่
จับมันใส่ยูบอกไว้โอ้โหดูลุง ดูลุงจะได้ปลา
รอยตัว
ตัวยังใหญ่
รอยตัวบอกหวาน รุดรุดแหคู
อันนี้น่ะ
เห็นนะ เลยมาตามล่าใช่ไหมเนี่ย
อืม
โอ้โห
เรากูจุกเหงือกเหงือกเหลว ก็นี่ฉ่ำมืด
จกเตียวว่านเนี่ยนะ
อืม นั่นนี่กูมาล่ามัน
<laughs> เลยมาตามล่ากันได้
อืม
ปลานิลปลานิล
อ่านี่
ตัวยักประมาณ โอ้ใหญ่กว่าฝ่ามือเป็นโลแล้วเนี่ย
โลเลย เพี้ยนแต่เพี้ยนกูได้
ตอนไหนเอาขุดเอง
โล โลสาม
อดีตสาวเขาขายเลย
ทะเบียนโลสาม ก็น้องนี่นะ
อืม
อือหือ
กูขึ้นมาถึงตรงนั้นเลยล่ะ มันสะบกรูดมือกู
อืม
กูหอบขึ้นมาเหลียววัน
วะวาบเดี๋ยว มีของมาแก่นี่ปะเนี่ย
ไม่มี ตามดำเปี้ยถ้ามีผ้าเขียวมือจับคนละหู
เฮ้
โอ้ย
จ้า
ผักเขียวอยู่รถมอเตอร์ไซค์กูน่ะ
เออเอาเที่ยวที่สองคน
ผสม ผาด่างเห็นไหมคุณใหญ่น่ะ
เห็นเห็น
สองคนเลย
ยืมลมกลางให้ลูกหนึ่งเด้อ เออเอาละเอาละ
นั่นแหละ นี่แหละ
ปลาเขียวใหญ่นะ
เออ
ยังใหญ่นะ
นี่
บักเขียวเลย
ทำมันที่
ต้มเลย
ไหว
โอ้นี่ได้ของหาใหม่เนี่ยโอ้
ได้เมื่อได้เดี๋ยวนะ
นี่นี่แหละที่นี่ได้มดน้องเนี่ยดู เอา นี่ครับนี่ครับได้ของหาใหม่เด้ผักเขียวอะไรเต็มคลองเลยพี่ ขอตัดครึ่งเลย
ตัดขึงของข้อเลย
เอ็ม เอ็ม มาเหือ เร็วเอ็ม
เออ
ดูผักเขียวนี่นะ
ทิ้งปลาไว้เที่ยงโดนทิ้งเลย คลิปก็ต้องถ่ายปลาก็ต้องจับโอ้ย นี่ปลาขาว
ตั้งอ่ะ ก็ได้กินอยู่เฮ้ย มันก็รักมอง
มันยาวโพด
มาเดี๋ยว
ยกทิ้งเลยเป็น
บอกไป
เดี๋ยวจะจับสั่น
เข่งเลยดิ ไปดักนายนู่นนะไปไปด้วย ยกทิ้งเลยเป็นเข่งเลยดิ
มา
เออบับเดี๋ยวพอ
เอาเออถ่าย
ผมเห็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยพื้นจะเออดินจะขยัก
ใส่ใส่ตัวหลังเหยียบ ตัด
ตัวใหญ่งมอุ้มคิดเอาเลย
คิดปลาไว้ดิ
เอาปลาขาวอะไรแล้วมันกระโดดขึ้นอยู่บนน่ะ
เดินเดินติดติดโอ้นู่น
ปลาขาวขึ้นอยู่
โอ้กูถังมาใส่ได้
เฮ้ย ปลาอะไรดิอ่ะ โอ้เอาขุมา
ไปไม่รอดเดี๋ยวนะ
นี่คือ
เยี่ยม
หายหมดเลย
เออนี่ครับมาดูมาดูมาดู จากอะไรเต้น นี่ เตรียม เจอนี่เตรียม
เดี๋ยวยังไงก็พอแล้วเหนียวมากเนาะ
จะไปเอาบานเองวะ
เดี๋ยวมาเป็นนะตัวตัวใหญ่ เล็กหน่อยนะตัวใหญ่นะ
ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาให้หมด ขายเม่งเลยใครอยากได้ สิบบาท
ไม่ทำเอาเอง
นี่เราถึงไม่ไปหรอ
เอาจะสองโลไหมล่ะ ปลาซิว เฮ้ยดูน้องหน่อยเด้อ
ตัว อย่าให้เดินริมนี่หลายหยิดลื่นตก
ชุดนั่นน่ะปลาขาวเต็มเลยนะ นอนรออยู่
โอ้หนุนปลาขาวอยู่หนุนเต็มเลย
โอ้ ไอ้แดงปวดแขนซะแล้ว นักกันนู้น
หนุนปลาขาวเต็มเลย
โอ้ปลาขาวเว้ย
เต็มเลยดู ปลาขาวนั่นน่ะเต็มตรงนั้น วิดขึ้นไปหนุนไปจับบนหนุน เพื่อเข้าวันเขาแล้ว ในรูเต็ม เอาตรงนั้นลงลำตามมือตรงกลางน่ะลงตำตามมือปากมันน่ะ
ถ่ายอยู่ไหม
ทาย สิบห้านาทีแล้ว ไม่ได้ถือขู่มาดาวะ เดี๋ยวไปถือขู่กันเด้อ
ดูบ้า เร็ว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 
โอ้ยแม่งเอ้ยปลา
นี่นะข้างหลังนี่นะเอ็มน่ะข้างมือมือนั่นมือมือ โอ้เอาขู่ไอ้เด็กไปโอ้เร็วๆ
โอ้แบบกูเร็ว ปลาขาวใหญ่แค่ชุดเขียวเลยเลยวะ
ไปหาโยน
โอ้
เฮ้ย
ก็แม่งก็ตอดกู
นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะตัว
ตัวมาเก็บไหม
โอ้รู้จอย
บอกคนละอีก ใส่มือนี่แม่งหกมือเลย
อ่ะ เนี่ย อ่ะ
ดูนะคือสามรูอ่ะ ตรงนี้
วางเราหกเด้อ
ยิงเหยียดไปดีกว่า
อะไรบาดมืออะไรบาดมือกูเดี๋ยว
เผื่อเผื่อ เผื่อมีคนเขาเห็นเขาจะถามสื่อนี่นะ ดูว่าหลายขนม
โอ้ก็ดิ
ไหนมึงจะใส่ถุงผักเขียวก่อนจะค่อยเก็บ มันจะดินออก
จะดินนี้ หลายกันนะน้องเฮ้ยปลาขาว เหนียวปลาใหญ่ก็ได้วะ เรื่องลงเนาะเหนียวปลาใหญ่
โอ้ หมาสารป่าเลย หาน้ำน้ำลงตอนนั้นนะ น้ำมา
อ้าวไม่รู้จักถุงเขียวนี่ลูกอยู่ใต้ตุดรถนั่นน่ะ
หลุดมาตัด
ถุงเขียวใต้ตุดรถน่ะนุ่มมานะ
แต่ในบอลรถน่ะโอ้
ไม่รู้จักถุงเขียว
ผักเขียวไอ้
มาพี่เอาไปเก็บ
เนี่ยเอานี่ไว้นี่แหละ
ถุงตะไคร่น่ะ ตะไคร่
โอ้
ตัว
ผมเจอ ครับ โอ้มาชกป๋าครับ
นี่นะตัวใหญ่ตกอยู่ในเตียม
เออเว้ย ผมเอ้ยดูดู
นี่นี่
มันไปยังไงวะรอยเหยียบดา เหยียบเหมาะจะตาย
ตันหลดเด้อ
นั่งจับไป นั่งนั่งทางด้านเนี่ยจับจับปลาใหญ่ไป
อุดนะเหยียบพี่
เว้ยจะไปกิน เร็วๆนะ
นั่นน่ะปลาขาวยังเต็มอยู่เลยนะ
อย่าปลาหมดแล้ว
จับใส่ นั่นจับใส่
พวกกระโดด
เออ เออเอา
หมานมากเลยครับนี่ครับผักเขียวดีนะได้ผักเขียวของตา
อะไร
ทำได้ผักเขียวของตากันมีแต่รุ่นนี่เลย
ไหน
นี่
ฮะ
อ่ำว่าปลาเขาตุด
อุ้ย ปลาอะไรนี่อุ้ยไหนอะ
แล้วหน่อย ปลาขยงเอ้ยปลากดกดหน่อย
ใส่กูไป
อือ
หมดยัง
เออ
เอาเก็บเก็บไว้เดี๋ยวนี้
ในคุกเต็ม
ผู้ใหญ่นะเว้ย
โอ้เก็บเก็บหอยออกเก็บหอยย่นออก
เลย เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่ะถุง
อืม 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 ใจ
เหนื่อยมากเลย
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่มีหลายนั่นนี่ แต่ว่าอิงมันปลาเขียวมันใหญ่โพด
อืม
แต่ปลาเขียวหน่อยๆเปี๊ยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่
ตันดูปุ
อันน่ะ อันน่ะ
สี
ถึงก็เทใส่กระมังสูงก่อนตบแดกสูงขยะออก รอบสองก็พากันนั่งเก็บเป็นตาเหลือกไปคันนี้ นี่ก็สองโลเดี๋ยวดิน
อ๋อ
กันลุกกันลุก หอยหอย โอ้ยกบกันเลย
โอ้ยเห็นกบไหม น่ะเหยียบกบเมื่อกี้นี่ เหยียบแล้วเงียบเลย
อืม เงียบ
แง่ วู้ เต็มคุเลย
ลอยจิ้ม
นี่ครับ ปลาที่หายไปได้ด้วยด้วย ได้เมกินกระมังหนึ่งแม่ก็ ที่เคยกำลังเรียก
ไม่ตายเนี่ย
นี่นี่ปลาขาวอีกหมอน
มันเขาบอกอยู่
เดี๋ยวดิ
ประมาณยี่สิบโล
โอ้เกือบตก
<laughs>
ใครก็มีแบบแต่ทำกันอยู่
เมื่อกี้ตอนจะตอนจะกลับบ้านฝนฝนตกไว้เลยให้ตากล้องกลับมาก่อน ได้ไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นมา
ไหนไหนเข็มขัดดำไอ้ไอ้ไอโอน่ะขอยืมอ่ะ
มีซุ้มตรงไหน
เข็มขัดน้ำตาลมันดูแปลกๆใส่ดูที่งาน
นู่นน่ะซุ้มตรงนั้น
ไหนนะตรงไหนนะ
กับนั่นแหละ
ไอ้นี่มันหลักไปเว้ยขอยืมต่อซะ
เรียกกดกลัวจะหมดโอ้โหโคตรใดโคตรมากเลย
เห็นมีอ่ะ
นี่เนี่ยพานเอ็ม มีแม่ครับเนี่ย
ถ่าย
เดี๋ยวเอาไปใส่
ถ่ายรูปอีก
กัน
ด้วยจะดังใหญ่ดิ
สวัสดีครับ โอ้เอาไปฟังก่อน
อุ้ยเต็มหมดแล้ว
แล้วก็จะไม่สาคน ไม่สาคนนี้
เป็นไง
นี่ปลาปลาขาวด้วยครับ
แล้วก็สาคน
โอ้ใส่ใส่ถูกตัวเอ้ย